แพร่พาวแสงทองโพสทั้งน้ำตามีคนแห่มาให้กำลังใจเยอะมากพร้อมกับประกาศนะครับผมตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นเกิดอีหยังคืนพี่น้องครับอ่ะไล่ท่ามไล่มาแน่แต่ว่าหมู่บ้านนี่เห็นเพื่นมาปผล่เรื่องอันเหมือนใบหยองมาคนต้นเรื่องอย่างหังรอดยังยิ้ได้เลยนี่นีนี่นีแล้วคอมเมนต์ก็โดนด่าอยู่นะคอมเมนต์สามพันหกร้อยกว่าคอมเมนต์ก็ยังโดนค่ะเนาะนี่ค่ะว่าจังไรเนี่ยเพื่นพวกว่าจังไร คนต้นเรื่องยังหัวเราะยังยิ้มได้พณะนะค่ะฉันไม่ยิ้มไม่เข้มแข็งแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปทำมาหากินล่ะค่จะจะนั่งน,นงเต็งยิ้มเพื่อนนะบอดแล้วเอาเงินมาสิร้อยมาหาบอดเธอ,อแล้วลูกน้องล่ะในคนในองค์กรล่ะตาดำๆนะ่ะขอบพวกเขาอีกล่ะเจ้าที่ไหนกินถ้าไม่แพ้ไม่ลุกขึ้นมาสู้ถ้าหัวหน้าวงไม่ลุกขึ้นมาสู้ค่ะพี่นอ้อง ก็ยังแสดงว่ายังมีคนที่ยังมูปอ่อนยังเขาบอกว่าไม,ไ,ไม่ยอมเขาบอกไม่ยอม <S 2> <S 2> มูกอ่อนเพราะว่าคุณอ่ะเป็นต้นเหตุต้นเรือ่องอ่า แกก็บอกอยู่นะว่าแกไม่ได้ทําความเสียหายให้คนอื่นเลยมันมีประเด็นแค่ตัวตัวพี่แพรวกับพอบิ๊กเนาะมันเป็นเรื่องของเพื่อนสองคนเนาะนะแล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้คุยได้เทียยวกันแล้วแล้วก็ยังคงสถานะว่าเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อของแม่าพ่อของแม่ของลูกร้วมงนเป็นยูบานน้ำกันแม่ทงานร่วมกันแต่แค่เป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นสามีภรรยากันอ่าแกก็พูดให้ทุกคน อ่าเข้าใจแล้วก็ขอโทษกันไปกันมาแล้วขอโทษพ่อพีททุกอย่างอะไรอย่างงี้เย่างเส่นอันซีนี่มื่หนึ่งที่ว่าแฟนขากัดสินคถามว่าเป็นยังมือที่ว่าแพรวข่าวประกาศยู่ชั้งเวทีน่ะขอโทษทุกคนขอโทษองค์กรขอโทษทุกคนในองค์กรขอโทษแฟนขาัดสซ คือบอขอโทษอันพู้ยีบตินพี่แล่นในแต่ว่าบ่มูดคุณบ่มูดออกว่าเพื่อนแต่โทกขอโทษกันแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วจนเพื่อนได้เดินข้างไปหาแต่น้อยยูดอนเนาะแล้วค่ะได้คุยเัน็แล้วถึงได้มีโพรโปรดของแม่แพ่ออกมาที่บอกว่าจะไปกอดที่เราลักกันไปกอดลูกแล้วก็ไปคกับพี่นันเลยค่ะพี่น้องอ่ะเมื่อคืนเนาะอัปเดตงานค่ะพี่น้อง เมือ่อคืนนี้ชาวเปอยน้อยขอ,อนแก่นน่ารักมากๆรักทุกคนนะคะอขอบคุณเจ้าภาพใจดีขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอบคุณทุกคนที่รักเมตตาหนูและก็ทีมงานขอบคุณติ๊ดหน้าวิธีจากทุกท่านแล้วพบกันใหม่ค่ะอขอบคุณมาลายจากที่เปื่อยขอบคุณแม่แม,แม่ที่เข้ามากอดให้กําลังใจหนูนะคะกําลังใจคือสิ่งที่สําคัญนี่ค่ะฮู้นอ้องขึ้มาไปใหนกําลังใจหลไรหมิที่ล่าพลังบวกแสงของฟิแลแอนยังเยอะ เยอะ่นใจหลายอยู่ใช่แต่าคนด่ามากันยังหลายอยู่หลายเพราะว่าเขาก็ยังไปไหนไม่ได้เขาก็ยังอยู่ในจุดนั้นยังไม่มุมอ่อนไงเขาก็ยังไปแซะตามแซะทุกโพสเลยนะคนที่เขาโพสน่ะอ่าเขาก็ยังยังไม่แบบเหมือนเขายังไม่ให้อาัยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกว่าคุณนั่นแหละทําให้ผู้จัดการล้มป่วยอะไรเงี้ยเป็นที่คุณคุณยังนู่นเนี่ยโทดแมนโทดแต่ผีแพ้สิแม่อ่าแล้วล่าสุด คุณแม่ได้โพสแบบแซบค่ะครับแซบมากสวยด้วยสวยด้วยโอ้โหคุณแม่ได้แซบตลอดค่ะเอาน่าเหมือนสวยขึ้นเนาะส่วนไงสดแล้วสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ไงดูสิพอสดแล้วมีหนุ่มๆเต่ละลูกแม่พี่น้องจะมีข่าวกับใครก็ได้นะคะสดแล้วนะคะก็อย่าถล่มอีกนะคะอ่ะคุณแม่โพสแบกว่า เคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะต่อไปนี Trip ้โสดร้อยเปอเซนตั้งใจทำหน้าที KI ่ของคาว่าแม่และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้ๆคุยงานต่อทางเข้าวัดงานวันนี้เนาะคืนคืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะรบเ้าค่ะแต่ของสินแดนแสดงที่เคหะล่งเก้าดูดูมักซวงหลูดแม่แพ้วข่อยอีกเชือหนึงก่อน สวยแซบไม่แพ้ใครไม่เป็นรองใครค่ะแล้วก็ฟาดแรงๆค่ะมีโพสต์นี้เป็นนะครับล่าสุดล่าสุดนะคะับแล้วทำใรบอกว่างสู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคนตอนแรกหนูคิดว่าจะยกเลิกนาริตาไลฟ์ไปก่อนแต่พอหนูได้ไปเห็นข้อความในกล่องข้อความแฟนคลับยังอยากซื้อบัตรให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่หนูมีกำลังใจขึ้นมา หนูยืนยันว่าหนูจะไปต่อหนูจะหนูจะสู้ไปหนูจะสู้ต่อไปสำหรับงานวันนี้นะคะและงานพรุ่งนี้อยู่อยู่ในรอบหนึ่งหนึ่งแปดสามนะคะหนูขอขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันต่อไปขอบคุณจริงๆค่ะคือโพสต์ล่าสุดสวยจังโพสต์ล่าสุดแหวนย้อยใหญ่เลยจอใหญ่ไปเลยค่ะคุณแม่สวยตลอดค่ะ แม่สวยตลอดการเอาสารุปเนี่ยบะเนี่ยสรุปตอนเมียคือแพ้วแพาวกับพี่บ้านฟิเล่เนี่โสดโส,สดร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคนเด็กพุยเดี๋ยวตกลงกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนกอันเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเนะาะก็ดูแลครอบครัวด้วยกันอ่าพี่บ้านฟิแล่ก็โพสต์อ,อยู่บอกว่า อาจจะไปไปมาระหว่างอุดรธานีกับยะโสตอนนี้ก็เห็นว่าจะไปสั่งบ้านยะโสได้พี่มาพิแลนโดนว่าเป็นอพยูดอนยู่งเหยิงบ้านรั่น้องทะลุหันหลังใหญ่น่าจะหลายสิบล้านจะหลังใหญ่จะมีอยู่ที่ไหนก็เป็นสมบัติของลูกหมดอะไรอยู่ีีีอันนี้อ๋อไอ้เพื่อนมึงเนี่ยตอนนี้ก็อยู่เมันบอกหายเลือดซอยเพื่อนแน่พี่น้องมีสองแบบจสมาแบบไหนส่วนมากเแบบสองแบบ มันขึ้นมาแบบสองก็มักอยู่แบบสองมันดูสะอาดดีดูสะอาดตาดีเนี่ยผมมักแบบนี้แบบของขาวมันดูเหมือนมีบอลที่แรกอยู่แต่ว่าอันแรกแต่แบบนี้มันดูเท่ดีกันมันดูเท่มันดูเก๋ๆดีมันดูลออเดีอืมมันดูคมดีเนาะดูแม่แต่ส่วนตัวเราชอบแบบแรกเลยแบบสองแต่คนส่วนใหญ่ชอบแบบแรกนะครับแบบที่หนึ่งดูนะคนคอมเมนต์ว่ายังไงว่าแม่แพลจะไลฟ์สดแสงฮองฟิลแลนเหมือนเดิมเออ จะว่ายังไงบ้างแฟนคลับก็บอกว่าซื้อบัตรรอแล้วค่ะอ่าซื้อบัตรรอเลยสู้ๆต่อไปปัญหาทุกบ้านอ่าปัญหาน่ะมันมีทุกบ้านเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะเอสซีให้กำลังใจเยอะมากค่ะสู้ต่อไปสู้ๆพลังบวกก็รอเข้ากลุ่มค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคบอ่าขอให้กลับมาจากมือกันอีกครั้งแฟนคลับบางคนก็ยังรอรู้นนงอยากให้จีบกันใหม่ว่าซ่อยากให้ไปจีบอยากให้ไป ตอนนี้แม่แพ้วต้องจีบม่อนบิ๊กมายถ้าจะให้กลับมาเหมือนเดิมนะสมัยก่อนแม่สมัยก่อนน่ะผู้่านทีแรนเป็นคนจีบใช่ไหมทักเช็ดคุยนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้อันเนี้เปลี่ยนไหมค่ะ แม่แพะต้องไปจีบผู้บาดฟิเล่นไม่หรอกผู้บเล็กหน่อยเนาะเดี๋ยวก็มีโมเมนต์กับผู้บอลได้หน่อยค่ะรอรวยด้วยนะใช่รอดรวยครบแล้วก็ลูกติดด้วยนะคะอย่าปล่อยใหห้ลลุดูกติดเหมือนกันไงสองคนนี้ลูกลูกติดเหมือนกันแม่แพะก็ลูกติดพอมีก็ลูกติดเออแล้วลูกติดก็เป็นลูกคนเดียวกันนคับแฟลเรรียก้องเป็นเรื่องของอนาคตละกันเนาะอาณาธนาเอฟซีแฟนคลับหลายๆคนกับเนี่ยมีความหวังว่าอยากให้เพิ่นกลับมาเป็นครอบครัวที่ไหนละ น้ำแต่เหมือนเดิมอยากให้มีโมเมนต์หวานด้วยกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คือเป็นครอบครัวอยู่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกให้กันแต่<ช>สิ่งหนึ่งที่เราขาดไปที่เราจะไม่เห็นอีกมุมหนึ่งก็คือมุมมาหวานด<ม>้วยกันหอมกันจุกอไอย่าง<ช>เงี้ยจีบกันโชว์เงี้ยเราจะไม่เห็นไงแต่อนาคตแฟนค่ะก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าอยากเห็นภาพนี้เหมือนเดิมกลับมาอีกครั้งเพราะว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากลูกๆทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นนาริตะกับโตเกียวก็น่ารักนารลาิตะก็กำลังพูดเก่ง ถ้าสุดเรียกพี่บิ๊กนะ,ะพี่บิ๊กพี่มกภาษาอาวพี่บอกว่ามาเล่นกันน่ารักมากมแล้วทีนี้สาหรับคนที่ยังอยู่จุดเดิม,มยังไม่ม o v ออนยังไม่แบบว่ายังไม่แบบยินดีกับคอนเทนตของเขางานของเขาอะไรเงี้ยยังตอบย้ำในเรื่องเก่าๆน่ะขอให้จบเนาะขอ,อให้อย่าไปละาลานเ,เลยเพราะว่าไม่แพ้เนี่ยคนละลานประเทศอะไรสักกัด พ<ม>น้นเลยเด้เพื่อนกัต่อคอมเมนต์เลยเด้เพราะว่าอย่างเช่นอ่ะเรื่องในการขอโทษทําไมไม่ขอโทษเพราะบิกคนพีแล้วแม่แพลมาตอบว่ารู้ได้ยังไงคะว่าไม่ขอโทษเขาคุยกันตลอดแล้วตอนนี้ก็คือโดนจับตาอยู่ตลอดทุกฝีเก้าวเลยแม่แพลจะทําอะไรก็คือคนโลถ่ายคลิปนั่นแหละนี่แหละครับผมอ่ะกะกะจะโอเคนท่าโมกอรอกันเท่าโมกอรอกันพี่น้องครับ สองสามหมื่นสี่หมื่นที่แล้วอาจจะไปเออคือเราทั่วน้ำเพลินไปจริงแจริงพอเรามาเห็นเรื่องทุกอย่างมันเริ่มพี่คายแล้วเพลินกับใจเย็นกันล่มเบิ้ลแล้วพวกบี้มนพี่แย่งเองก็ม่ได้ว่าอย่างเอาโตผัวเพลินย่งม่ได้ว่าอย่างแหนมือเข้าแบคว่นชมุกอ่อนได้แล้วครับพี่น้องให้เพป็นเพี้ยนกันเองครับเป็นเรื่องในครอบครัวต่อไปก็สลับสนุนทักแพงเพ็นนคือเก่าค่ะพี่น้องหรือว่าเลือกที่จะหักคนคนเดียวกับไปไปสนับสนุนคนเดียวก็ได้แต่ว่าอย่ามาล่าลาอีกคนนึงก็ได้เนาะก็คือถ้าสนับสนุน แลนด์ยูคื่อกาสนับสนุนแม่แพลวเหมือนเดิมก็ไปรับชลกลุ่มปีดหรือว่านันตาไลท์ครั้งที่รอบที่183ค่ะอ่าท่าท่มนสนับสนุนฟังโตเกียวมิวสิกอะไปซื้อบัตรซื้อตัวเขากลุ่มวันที่สามเออวันที่สามีหน้านี่ค่ะ EP หนึ่งเนาะของค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ใช่สตรีมไลท์แล้วก็มีนักร้องคนใหม่จะเซอร์ไพรส์ด้วยจะเปิดตัวแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครพี่วันที่แดนยังโบโบ ก็จะมีใครก็ไม่รู้นะอะแต่ว่าวันนั้นน้องเพลงก็อยู่ด้วยนะวันนั้นน้องเพลงก็ไปเพราะว่าจากที่น้องเพลงก็อยู่ในวงใหญ่ด้วยเนาะร้ะองขึ้นอาวงใหญ่แล้วเพลงน้องเพลงก็กาลังมาแรงกำลังติดมาแรงอยู่ตลอดเลยตอนนี้อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เขาสองคนนั่งมองให็น FC แฟนคลับฟั่งมือนี่นะครับแม่แพ้่กับประกาศโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้จีบได้นะ จีบได้พอฟิล์มบัตรฟิลเล่นกับโดร้อยเปอร์เซ็นต์จีบได้แต่ว่าเสื้อโหลดว่าตอนนี้มีบัตฟิลเล่นอ่ะต่อข้อความบาไวแน่นอนแม่นพ้อจะประกาศว่าเอาโสดสถานะก็แพลว่าเป็นเพื่อนกันโสดร่รวยเออเสื้อโหลดว่าคนถักหาแบบเป็นพัน่าไม่แพ้ก็โสดสวยรวยเหมือนกันนะคะโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ